มี ไม่มี ไม่มีได้ไง 5 บาทเลยจ้า ช้าหน่อยนะครับวันนี้ อันนี้ 45 ครับ แบบยาว 35 ครับ มีสองแบบครับ 30 ครับน้อง อันไหนบ้าง เอาอะไรบ้างครับ พี่ใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวพี่นับให้ อันตังค์ปลิวครับ ตังค์ปลิวข้างหลังลูก แจกตังค์ปลิวซะแล้ว
ที่บ้านก็ถือไม่เคยได้อยู่ในมือเลยนะ ถือมามีอยู่แบงค์หนึ่งที่เหลือหายไปหมดแล้ว
เรียบร้อย 30 จ้า
ไม่รู้ว่าไปหล่นตรงไหนแล้ว
ทอน 10 บาท ขอบคุณครับ แล้วลมพันนี้ด้วยนะ
ไม่ต้องฝึกค่ะ ใจเย็นนะ โอเคปะ ลองได้แล้ว โอเค แล้ววันที่ไปร้องวันที่ 10 ก็ยังไม่ได้ร้องเลย เพราะว่า 11 ก็เพลงนี้ถูกปะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสายฝน แล้วแต่
ไม่เปลี่ยน แต่คุณร้องไม่ลง
แหม
ของพี่จะ 55 บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เห็นแล้วว่าคืออะไรจริง มีคือ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาใหญ่
ใหญ่ ไมโลใหญ่นะ ครับผม
มากกว่าเพื่อนนะเราอะ
ได้จ้า
ยังยังยังน้อยเลย
5 บาทค่ะ
ยังยังยังน้อยอีก ยังยังน้อย
โอเคครับ
หนูมิ้นท์เหมือนเดิม
แก้วใหญ่วิปครีม อันนี้ของบ๊วยอีกใช่ไหม